มาดูหนึ่งวันที่บ้านที่น่านว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันบ้างค่ะ เช้าวันนี้ก็ออกมาในเมืองกันนะคะ มากับแม่กับป้าค่ะ เพราะว่าจะมาทำธุระแล้วก็มาเยี่ยมน้องชายด้วยค่ะ ก่อนไปหาน้องชายก็แวะซื้อข้าวของให้ก่อนนะคะ มีผู้ติดตามถามมาว่ามีพี่น้องกี่คน เรามีน้องชายอีกสองคนนะคะ น้องชายคนเล็กตอนนี้กำลังเรียนอยู่ม สี่ ค่ะ ซึ่งเข้ามาเรียนในเมืองก็เลยไม่ได้อยู่บ้านกับพ่อแม่นะคะพอถามน้องชายว่าอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมน้องบอกว่าอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ ก็เลยได้ซื้อไก่ เค เอฟ ซี ไปให้ถังหนึ่งส่วนน้องชายคนกลางอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ก็เรียนเหมือนกันค่ะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งบ้านก็เลยไม่มีใครอยู่กับพ่อแม่นะคะ มีแค่หลานสาวหนึ่งคนค่ะ น้องชายเรียนโรงเรียนเดียวกับที่เราเรียนตอนที่อยู่มปลายเลยนะคะ พอมาถึงก็กินไก่กันก่อนเลยค่ะ เรากับน้องชายอายุห่างกัน สิบหก ปีเลยนะคะ ตอนที่น้องเกิดเรามาเรียนในเมืองพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะ น้องบอกว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยค่ะ ก็เลยมาแวะกินกัน นั่งมองบรรยากาศแถวนี้ก็นึกถึงตอนที่มาเรียนที่ในเมืองครั้งแรกค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว บรรยากาศทุกอย่างก็มีเปลี่ยนไปเล็กน้อยค่ะ แต่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของเราวันนี้ก็คืออร่อยกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยค่ะ กินกันไปหลายถ้วยเลยนะคะ ส่วนตัวเวลากินก๋วยเตี๋ยวทีไรก็จะชอบกินเส้นเล็กมากๆเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือทีไรก็คือถ้วยเดียวไม่เคยพอนะคะ แต่ละคนก็คือ enjoy สุดๆเลยค่ะ กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พากันไปเดินซื้อของค่ะ ขับรถผ่านถนนคนเดินตรงนี้ก็คือทำให้นึกถึงครอบครัวสามีที่มาเที่ยวที่น่านปีที่แล้วค่ะ ทุกคนก็คือชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ แม่กับน้องชายคือถ่ายรูปไว้เยอะมาก มาซื้อของก็คือมาซื้อพวกผ้าขนหนูนะคะเพื่อเตรียมรอครอบครัวสามีค่ะ ก็มาซื้อพวกแก้วชาต่างๆ เพราะว่าพ่อกับแม่สามีจะดื่มชากันทุกเช้าค่ะ ทุกคนที่บ้านก็คือตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ต้อนรับครอบครัวสามีค่ะ ซื้อของกันเสร็จแล้วก็ขับรถไปส่งน้องชายค่ะน้องย้ายมาเรียนได้สี่เดือนแล้วนะคะ น้องบอกว่าอยู่ในเมืองสนุกมากๆเลยค่ะ ไม่เงียบเหงาเหมือนอยู่ที่บ้าน จะกลับเข้าบ้านก็คือมาแวะที่ร้านผ้าม่านกันก่อนค่ะ มารอบนี้ก็คือธุระเยอะสุดๆเลยนะคะ มาแวะคุยกันก่อนก่อนที่เขาจะเข้าไปวัดหน้าต่างประตูต่างๆ นึกอยากจะกินทุเรียนนะคะ ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้กินทุเรียนเลยค่ะ ก็เลยแวะซื้อทุเรียนแล้วก็ผลไม้ต่างๆ เสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านค่ะ กว่าจะถึงบ้านมันก็จะค่ำพอดีนะคะ หนึ่งวันวันนี้ก็คือหมดไปไวมาก